ครับสวัสดีพี่ชาย
สวัสดีครับเอ้ยอย่าบอกอย่าบอกว่าเจ้าของรถนะ
นะวันนี้ อ่า
ไม่ได้ไปวิ่งสร้อยใครมาใช่ไหมลูกพี่โอเคเอาคุยกันได้ผมกลัว
วันนี้ มาจากไหนแนะนำหน่อยแนะนำตัวหน่อย
อ่ะ เอาหน่อย
สวัสดีครับผม ทีมช่างต้นล้อซิ่งอรัญประเทศนะครับมาจากอรัญนะครับ
มาจากไหนนะ
อรัญประเทศครับ
โอ้โหมาจากอารันเลยเหรอ เออตอนนี้เขายิงกันแล้วนะเขาได้เปิดฉากบ่ายสองนี่ลูกพี่รีบมาเลยใช่ไหม
ใช่ที่มาก่อนเลยครับ
เออร้อยสามสิบกิโลนะไม่ถึงนี่นะสาวว่าอ่ะคันนี้ เราแต่งในแนวอะไร
สายคีนครับเรา
สายคลีน
เน้นใช้งาน
เราทำเองไหมหรือว่ามีเพื่อน
ทำเองครับ
ทำเองในกลุ่มของเรา
ใช่ครับ
มีตอนนี้มีสมาชิกกี่คันละ
ตอนนี้มีแค่คันนี้คันเดียวในร้าน
คันนี้คันเดียวออกเป็นของร้านเลย
ใช่ครับ อ่าใช่
ชื่อร้านอะไร
อ่าต้นล้อซิ่งครับ
ต้นล้อซิ่ง
อรัญ
นะครับนะที่หนึ่งเป็นของทีมงานของพี่เอกอยากเพีย เวลาแกผม live stream หรือว่าอะไรแกแกจะมาทักมาสวัสดีครับผมเอกอยากเพียผมว่าพี่เขาจะอยากเพียทำไมวะไม่ทำอะไรมาเหนื่อย นะเข้าใจตั้งชื่อทีมนะ นะที่สองครับต้นลอซิ่งมาแล้วอ่าหนึ่งสองไปเลยหนู ที่สามไม่ต้องจ้ะเอาหนึ่งสองมามิว นะครับ รหัสหัวรุ่นที่เจ็ดนะครับดีแม็กเก่าเชฟนะครับที่หนึ่งเป็นของต้นลอซิ่ง นะมีหนึ่งคันถ้วน นะฮะ แจกหมดพี่นะ เอว
เอาถ้วยนั้นมาใบหนึ่งที่มิวแปะ
นะที่หนึ่งนะต้นลอซิ่ง ได้แล้วได้แล้วอ่า นะฮะหัวรุ่นที่แปดครับนะโตโยต้ารีโวสายคีนนะที่หนึ่งครับช่วงล่างตะบอลและที่สองบัดดี้เสียไม่ได้นะเสียโต้นะครับ
ที่เดียวครับมีคนเดียว อ่าจริงๆยืนข้างล่างก็ได้นะพี่ยืนระหว่างกลางได้เลยนะ
อ่าหนึ่งสอง ช่วงล่างตะบอลนะฮะกับบัดดี้ นะครับมาเลยครับ สองอันดับนะฮะ มา ขึ้นเลยครับพี่มาที่หนึ่งครับช่วงล่างตะบอลหมายยังเอ่ย นะวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆสายเป็นของพี่เอกอยากเพียครับที่สองเป็นของต้นลอซิ่งครับ
กำหยิบถ้วยสีเขียวมา อันใหญ่กับอันกลาง อ่า อันใหญ่ด้วยอันใหญ่
นะฮะรหัสหัวรุ่นที่สิบสองครับของอาร์ตกันยางนะครับที่หนึ่งนะฮะเป็นอาร์ตกันยางนะครับรถนอกกระแส อ่า ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับท่านใดนะอยาก